น้อมกราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์อันมีสมเด็จ พระวิสุทธิพุทธรังสีพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์พระอรหันต์ขีณาสพบนชั้นพระนิพพานอันมีหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงปู่ปานและองค์ครูบาอาจารย์ทุกพระองค์และน้อมกราบคุณครูวันชิตาวันชิตานนท์และก็กราบสวัสดีเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมทุกท่านนะคะ ดิฉันนางพิมพจีพิพันธคุณกรน้อม ขอสาธยายธรรมในเรื่องเอ่อการตั้งเป้าหมายเพื่อไปพระนิพพานนะคะ นิพพานคือความดับของกิเลสและกองทุกข์ การปฏิบัติเพื่อให้เข้าพระนิพพานก็คือการปฏิบัติตามอริยอริยมรรคมีองค์แปด เอ่อ เป็นอิสระทางจิตเป็นภาวะจิตที่ ของอริยบุคคล ที่เข้าถึงพระนิพพานก็เริ่มต้นโดยสาดาโสดาบัน สกิทาคามี อนาคามีและก็พระอรหันต์นะคะ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงสอนในเรื่องอริยสัจสี่ คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค มรรคมีองค์แปดนี้มีแปดข้อนะคะคือข้อแรกก็คือสัมมาทิฏฐิก็คือความเห็นความเข้าใจถูกต้องตามคำสอนของพ่อพระพุทธเจ้า ในเรื่อง การรู้แจ้งในเรื่องอริยสัจสี่รู้ในกฎพระไตรลักษณ์ ที่ควบคุมมนุษย์ให้พ้นทุกข์ ต้องแก้ด้วยพระไตรสิกขา ที่สร้างโดยปัญญาศีลสมาธิให้พ้นทุกข์นะคะข้อที่สองก็คือสัมมาสังกัปปะ กัปปะก็คือความคิดที่ถูกต้องหมายถึงความคิดที่ต้องละวางจากความพอใจพยาบาทเบียดเบียน มรรคข้อที่สามก็คือสัมมาวาจาก็คือการเจรจาที่ถูกต้อง การพูดที่เว้นจากพูดเท็จส่อเสียด หยาบคายเพ้อเจ้อนะคะแล้วก็ข้อที่สี่คือสัมมา กัมมันตะก็คือเอ่อการปฏิบัติที่ถูกต้อง หมายถึงการกระทำที่ละเว้นจากการฆ่าสัตว์การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกาม แล้วก็ข้อที่ห้าคือสัมมาอาชีพก็คือการเลี้ยงชีพชอบการทำมาหากินที่สุจริตซื่อสัตย์ไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะคะ ข้อที่หกก็คือสัมมาวายามะก็คือความ เพียรที่ถูกต้องหมายถึงความอุตสาหะหรือความพยายามที่ จะอยู่ในวิถีทางที่ดีคือการละบาปอกุศลทางใจหรือการเจริญกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะข้อที่เจ็ดก็คือสัมมาสติก็คือมีสติที่ถูกต้องคือการระลึกระลึกรู้สึกตัวตลอดเวลาก็โดยกำจัดความฟุ้งซ่านลังเลสงสัย โดย พิจารณา กายในกายจิตในจิตเวทนาในเวทนา เช่น การอานาปานสติสมาธิ มีสติรู้สึก ในลมหายใจนะคะ ข้อสุดท้ายคือข้อที่แปดก็คือสัมมาสมาธิก็คือการมีสมาธิที่ถูกต้อง หมายถึงการฝึกกายและอารมณ์ให้สงบ โดยกำจัดความคิด ความจำ อารมณ์ออกไปชั่วขณะหนึ่ง คือการเจริญฌานที่ทั้งสี่อะค่ะ จะเห็นได้ว่ามรรคมีองค์แปดจะช่วยให้เข้ามรรคผลนิพพานได้ด้วยการมีศีลด้วยนะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าในคำสอนของพ่อพุทธเจ้าและครูบาอาจารย์ ฆราวาสสามารถเข้านิพพานได้ เป็นการตั้งเป้าหมายที่ไม่สูงเกินไปนะคะ และดิฉันเห็นว่าเห็นการเกิดเป็นทุกข์ เพราะเจอมาด้วยตัวเองแล้ว ไม่ขอเกิดอีก ขอกลับคืนสู่พระนิพพานในชาตินี้ ขณะมีลมหายใจนะคะ แล้วก็ขอเชิญชวน เพื่อนธรรมทุกท่าน ปรารถนาพระนิพพาน ไม่ขอเกิดอีก เพราะการเกิดมีทุกข์ หากลูก กล่าวธรรมสาธยายธรรมโดยผิดพลาดประการใด ก็ขอขมามาณที่นี้ ขอจบการสาธยายธรรมณเท่านี้เจ้าค่ะ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ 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 อนุโมทนามิ